สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักค่าประจำหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะเรียนต่อเนื่องจากเมื่อวานค่ะเมื่อวาน เราได้อ่าน จำนวนนับที่มากกว่า10ล้านไปแล้วอ่าน10ล้าน100ล้านพันล้านหมื่นล้านไปจนถึงล้านล้านเลยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือการอ่านจำนวนทีนี้เรามาเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าประจำหลักว่าในแต่ละหลักของจำนวนที่เราอ่านผ่านมาเนี่ย แต่ละหลักมีค่าประจำหลักเป็นเท่าใดนะคะและมีความสัมพันธ์อย่างไรกันบ้างนักเรียนลองมาดูนะคะ เขาบอกว่าหลักและค่าประจำหลักเนี่ยจะปรากฏในแต่ละหลักก็คือหน่วยหลักหน่วยก็จะมีเลข1เป็นค่าประจำหลักนะคะหลัก10ก็จะมีเลข10เป็นค่าประจำหลัก ร้อยก็จะมี100เป็นค่าประจำหลักนะคะพันก็จะมี 1,000 เป็นค่าประจำหลักเขาหมายความว่า ในหลักหมื่นค่าประจำหลักคือ 10,000 หลักแสนค่าประจำหลักคือ 100,000 หลักล้านค่าประจำหลักคือ1ล้านแต่ถ้าลองเดาสิคะนักเรียนถ้าเป็นหลัก10ล้านล่ะค่าประจำหลักจะเป็นเท่าใด10ล้าน10ล้านค่าประจำหลักก็จะมีค่าเป็น10ล้านร้อยล้านค่าประจำหลักก็จะมีค่าเป็น100ล้านใช่ไหมคะเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเลยโดยการเพิ่มศูนย์ไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่านักเรียนมาช่วยคิดนะก่อนที่ครูจะบอกค่าประจำหลักของหลักทางซ้ายมือซ้ายมือเราอยู่ทางนี้ ใช่ไหมคะ ขวามืออยู่ทางนี้ เป็นจุดๆๆของหลักที่อยู่ติดกันทางขวามือ หนูลองดูง่ายๆแค่หลัก10กับหลักหน่วย10กับหน่วยเขาถามว่าซ้ายมือเราเนี่ยเป็นยังไง เป็นยังไงกับขวามือ เขาเรียกว่าเป็นกี่เท่าลูกดูสิ เป็น10เท่าใช่ไหมลูกถ้าลองมาดูหลักร้อยกับหลัก10ล่ะ100กับ10เนี่ยก็คือมี0เพิ่มมา1ตัวเขาก็เรียกว่าเป็น10เท่าของหลักที่อยู่ขวามือ หลักพันกับหลักร้อยก็เหมือนกันเห็นไหมลูกมีศูนย์ต่างกันแค่1ตัวเขาเรียกว่าหลักทางซ้ายมือ จะมีค่าเป็น10เท่าของหลักที่อยู่ทางขวามือที่อยู่ติดกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น10เท่า โอเคต่อนะ ต่อไปเขาบอกว่าการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย นะในข้อนี้ครูทรายยกตัวนี้มาพอจะจำได้ไหมว่ามันอ่านว่าอะไร อ่านเป็น2ชุดใช่ไหมลูก ชุดแรกอ่านว่า 57,909,176 โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็นำตัวเลขในแต่ละหลักเนี่ยมาใส่ให้ตรงหลักตัวเอง ในตัวนี้ครูใส่ให้แล้วคือ 6 อยู่ในหลักหน่วย 10 อยู่ใน 7 อยู่ในหลัก 10 1 อยู่ในหลักร้อย 9 อยู่ในหลักพัน 0 อยู่ในหลักหมื่น 9 อยู่ในหลักแสน 7 อยู่ในหลักล้าน และ 5 อยู่ในหลัก 10 ล้าน เขาบอกว่าทีนี้เรารู้แล้วว่าแต่ละหลักอยู่ในหลักใด เขาต้องบอกว่าแต่ละหลักมีค่าเท่าใดด้วย เช่นบรรทัดแรกของครูตรงนี้ นี่ เขาบอกว่า 5 ตัวนี้อยู่ในหลัก 10 ล้าน ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 ล้านนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าหลัก 10 ล้าน ค่าประจำหลักคือ 10 ล้านใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราแทนค่าไปด้วยเลข 5 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 50 ล้าน ลักษณะการสังเกตว่าถ้าเราเขียน 50 ล้านนะครูครับ ผมจะรู้ได้ไงว่าด้านหลังเนี่ยเขียน 0 กี่ตัว เด็กๆก็ไปนับแบบนี้เลย กรณี 50 ล้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หลักที่เหลือเนี่ยนับเลยลูกว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 ถ้ามี 7 ตัว 0 เราก็ใส่ 7 ตัว ลองไปเช็คดูค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมคะ ถูกต้องเลย อันนี้จะอ่านว่า 50 ล้าน ใส่ลูกน้ำเหมือนเดิม นับจากด้านหลัง 1 2 3 ใส่นะคะ ต่อไป 7 อยู่ในหลักล้าน มีค่าเป็น 7 ล้าน เด็กๆก็เขียนเลข 7 แล้วก็ใส่ 0 ถ้าจำไม่ได้ว่ากี่ตัวก็ไปนับเหมือนเดิม ตรงนี้คือหลักล้าน ถอยหลังลงไปเหลือกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 ก็ใส่ 0 6 ตัว ก็จะเรียกว่า 7 ล้าน ต่อไป 9 อยู่ในหลักแสน ก็มีค่า 9 แสน 0 อยู่ในหลักหมื่น นี่สำคัญลูก 0 ไม่ว่าจะอยู่ในหลักใด 0 ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่หลัก 10 ล้าน อยู่หลักหน่วย อยู่หลักร้อย 0 จะมีค่าแค่ 0 เพียงตัวเดียว เราจะไม่เขียน 0 ไป 0 อยู่ในหลักหมื่นครับครู มีค่าเป็น 0 0 0 0 0 0 0 ไม่มีประโยชน์ค่ะ 0 ก็คือ 0 1 ตัวเท่านั้น ไม่ต้องไปเขียนให้มันเยอะวุ่นวายนะคะ เขาเขียน 0 ก็มีค่าเป็น 0 เท่านั้นเอง ต่อไป 9 9 ตัวนี้อยู่ในหลักพัน 9 ก็มีค่าเป็น 9,000 บางคนบอกว่า โอ้โห ครูครับ หลักพันผมจำไม่ได้ ก็ดูสิ ตรงนี้เป็นหลักพัน ที่เหลือมี 0 กี่ตัว 1 2 3 ก็ใส่ 0 3 ตัวนั่นเอง ต่อไป 1 ก็อยู่ในหลักร้อยมีค่า 100 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 70 6 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า 6 และต่อไปก็คือการเขียนในรูปกระจายนะคะ รูปกระจายหมายความว่าการเขียนให้อยู่ในรูปการบวก สังเกตไหมนี่จะมีเครื่องหมายบวก ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเขียนเป็น เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนี่ 50 ล้าน บวก ตัวที่2 7 ล้าน บวก 9 แสน บวก 0 บวก 9,000 บวก 100 บวก 70 และบวก 6 ลักษณะ ที่สำคัญตรงนี้ก็คือ 0 นะลูก ในกรณี 0 เนี่ย เด็กๆจะเขียน หรือข้ามไปเลยก็ได้ คำว่าข้ามหมายความว่า ไม่เขียนก็ได้ค่ะ 0 นะคะ จะเขียน 0 ก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ เหมือนกัน มีค่าเท่ากันนะคะ ต่อไปไปดูอีกสักข้อหนึ่ง ลักษณะการเขียนในรูปกระจายเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ครูทรายเพิ่มหลักเข้ามาให้ แต่ ก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเด็กๆอ่านเป็นแล้วใช่ไหมคะ กระจายมาดูแล้วถึงหลักพันล้านเลย วิธีการอ่านก็อ่านเป็น2ชุดอย่างที่ครูทรายสอนเนาะ อันนี้ชุดที่1 อันนี้ชุดที่2 นี้ อันนี้ชุดที่1นะ โอเค ลองอ่านดู 1,201 ล้าน 457,327 ใช่ไหมคะ อ่านได้แล้ว ครูไม่เป็นห่วงละ ต่อไป ครูก็นำตัวเลขในแต่ละตัวเนี่ยมาใส่ในหลัก ใช่ไหมคะ ในแต่ละหลักเสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วเราก็มาดูด้านล่าง เริ่มเลย 1 ตัวนี้อยู่ในหลักพันล้าน 1 อยู่ในหลักพันล้าน มีค่าเป็น 1,000 ล้าน ตัวเลข1นะคะ 1 ตัวนี้อยู่ในหลักพันล้านก็เนี่ยอยู่ในหลักพันล้านเขียนให้เรียบร้อย มีค่า 1,000 ล้าน ถ้าไม่รู้ว่า0มีกี่ตัวเหมือนเดิม อยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก ที่เหลือใส่0ให้หมด นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็ใส่0 9 ตัว นะคะ ต่อไปไล่ลงมาเลย 2 อยู่ในหลักร้อยล้าน มีค่า 200 ล้าน 0 อยู่ในหลัก 10 ล้าน ก็มีค่าแค่ 0 ตัวเดียว 1 อยู่ในหลักล้านก็มีค่า 1 ล้าน 4 อยู่ในหลักแสนก็มีค่า 4 แสน 5 อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่า 50,000 7 อยู่ในหลักพันก็มีค่า 7,000 3 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า 300 2 อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็น 20 และ 7 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น 7 ซึ่งเหมือนข้อที่แล้วแต่ว่ามี หลักเพิ่มเข้ามาเฉยๆใช่ไหมคะ ลักษณะการเขียนในรูปกระจาย ก็เหมือนเดิมค่ะ เริ่มตั้งแต่ 1,000 ล้านบวก200 ล้านบวก0หรือไม่บวกก็ได้บวก1ล้านบวก4แสนไล่มาลูกบวก50,000บวก7,000บวก300บวก20บวก7ก็คือเป็นการไล่มาทีละหลัก ในรูปกระจายหมายถึงการเขียนให้อยู่ในรูปการบวกนะคะสังเกตไหมครูทรายจะเขียนเครื่องหมายบวกหมดเลยถ้าจะไปเขียนในรูปการลบการคูณการหารผิดค่ะเพราะการกระจายคือการเขียนให้อยู่ในรูปการบวกนะคะ2ข้อครูคิดว่าพอจะเข้าใจแล้วเพราะว่าวันนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ยากเลยนะคะถ้าใครยังสงสัยกรุณาดูคลิปอีกสักรอบหนึ่งนะคะเลื่อนย้อนกลับไปดูนะคะจะเข้าใจมากขึ้น ต่อไปครูสุ่มละทีนี้ก่อนที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะตัวเลขที่ครูให้มาเนี่ยฉันจำไม่ได้เลยเนี่ยว่าตัวเลขแต่ละตัวอยู่ในหลักใดครูทรายก็เลยสร้างตารางขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆเขียนลงไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำตารางแบบนี้เราจะรู้ทันทีว่าเลข9ตัวนี้อยู่ในหลักใดแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ นับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนอ๋อ9อยู่ในหลักแสนก็รู้แล้วว่า9อยู่ในหลักแสนมีค่า9แสนแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาเขียนก่อน เริ่มเลย7ก็หลักหน่วย2หลัก10ก็ไล่ไป6หลักพัน0อยู่ในหลักหมื่น9อยู่ในหลักแสน8อยู่ในหลักล้าน4อยู่ในหลัก10ล้าน และ6อยู่ในหลักร้อยล้านถ้าหลักพันล้านเขาให้มาเด็กๆก็ไม่ต้อง ไปเติมมันนะคะ ทีนี้เขาสุ่มถามค่ะ เขาถามเลข4ถามเลข9ถามเลข0และถามเลข1เริ่มเลย4ตัวแรก อยู่ในหลัก10ล้านเด็กๆก็เขียนเลย10ล้าน มีค่าเป็น40ล้าน ตามคำพูดเลย40ล้าน ไทยจำไม่ได้เหมือนเดิมครูทรายบอกว่าถ้าไม่รู้จะใส่ศูนย์กี่ตัวเด็กๆนับไปเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ใส่0 7ตัวก็จะได้เป็น40ล้านต่อไป9 9อยู่ในหลักแสน ถ้าใครคิดไม่ออกค่อยๆคิดนะคะ มีค่า9แสน บอกไปแล้วนะวิธีการใส่ศูนย์ให้ดูว่า ตัวเลขที่อยู่หลังเลข9มีกี่ตัวอันนี้มี5ตัวก็ใส่0 5ตัวนะคะ ต่อไป0อยู่ในหลัก นี่หมื่น มีค่าเป็น 0 ตัวเดียว และสุดท้าย 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 100 แค่นี้เอง ไม่ยากใช่ไหมคะ การกระจายเด็กๆก็เหมือนเดิมที่เราเรียนเมื่อกี้ นี่คือการกระจาย การกระจายอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นการหยิบตัวเลขมาทีละหลัก หยิบการนี่ ตัวเลขนี้อยู่ในหลักพันล้าน เด็กๆก็เขียนเลข1 แล้วก็ใส่0ที่เหลือ ต่อไป 200 ล้าน เด็กๆก็ใส่2 แล้วก็ใส่0ที่เหลือหมดเลย อย่างเงี้ย ไล่ไปนะคะ การเขียนในรูปกระจาย พอเด็กๆตอนป.3 เด็กๆจะเป็นอย่างนี้ลูก 215 เท่ากับ 200 บวก 10 บวก 5 อันนี้เนื้อหาตอนเด็กๆใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมาก ก็เหมือนกันค่ะ กระจายทีละหลัก แบบที่ครูสอน แบบนี้นะคะ เนี่ยไล่ไป แล้วเราก็จะได้เป็นการกระจายนะคะ ต่อไปมีเท่านี้ค่ะเนื้อหา วันนี้เราจะทำงานในหน้า 16 17 เปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆไม่ต้องไปเปิดแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เปิดหนังสือเรียนแล้วทำลงในสมุดค่ะ มีหน้า 16 หน้า 16 คือหน้านี้ทำทั้งหน้าเลย เด็กๆไม่ต้องลอกตรงนี้ก็ได้ เด็กๆก็เริ่มเขียนคำสั่งก่อนนะคะ เขียนคำสั่งเสร็จแล้วเริ่มเลย เขียนตัวเลข แล้วก็ทำตารางเติมตัวเลขลงไป ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ต้องเขียนนะคะ พอทำตารางเสร็จทำแบบครูทรายเลยก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ไปถึงการกระจายนะคะ ย้ำอีกทีนึงตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ และหน้า 17 หน้า 17 ก็คือทำแค่ตรงนี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ไม่ทำนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ เด็กๆทำทั้งหมด2หน้าลงในสมุดนะคะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดด้วยปากกาสีน้ำเงินและขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง ใครที่ยังรู้สึกว่าลายมือยังไม่ค่อยสวยก็ฝึกเขียนให้มันสวย แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ